สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กันอีกแล้วกับป๊อปคอร์นนะทุกคนวันนี้ป๊อปคอร์นมาในเกม Wild Bounty Showdown อีกแล้วแต่ว่าวันนี้มาในงบน้อยทุนน้อยนะจ๊ะคลิปที่แล้วจัดทุนไป 300,000 บาท วันนี้มาแบบ <laughs> 300 <laughs> วันนี้มาแบบ 300 นะทุกคนโอเคเดี๋ยว 300 นะขอไปที่ bet 3 บาทก่อนได้ปะ โอเคขอไปที่ bet 3 บาทก่อนนะทุกคน ว่า bet 3 บาทจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนป๊อปคอร์นฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วย ไหลเหอะ คูณแตกนอก3คูณ32อ่ะ เกมนี้ก็ยังเป็นเกมโปรดปรานเกมลูกรักเหมือนเดิม สวย อ๋อโหมาอีกแล้ว แตกดอกละร้อยอ่ะ โอเค โอ้ scatter bet 3 บาทมาแล้วนะทุกคน ปังไม่ไหวเลยแม่ 4 5 โอ้โห กด5ทียังไม่แตกสักทีเลย ก่อนอื่นเลยป๊อปคอร์นฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะ โอ้โห ถ้าหมวกมาช่องกลางนะถึงจะสวย สำหรับใครที่ขอมางบน้อยทุนน้อยจัดให้ตามคำขอแล้วนะ เคปะ เดี๋ยวไป bet 5 บาท โอ้โห 149 บาท โอ้ scatter bet 5 บาทมาแล้วครับ bet 5 บาทมาแล้ว แตก40บาทเหรอทุกคน bet 5บาทแตก40บาทเป็นยังไงวันเนี้ย คาร์บอยอาการมันเป็นยังไง กำนันสาวอาการมันเป็นยังไงวันเนี้ย อาการมันเป็นยังไงวันเนี้ย <laughs> ขอไปเบท10บาทแล้วกัน อาการน่าเป็นห่วง สวยครับ โอ้โห กว่าจะไหลได้แต่ละดอก233โอเคไปกันต่อ ปืนช่องกลางสวย แบบนี้หน่อยเนาะ ง่วงนอนมากเลยทุกคนไปนอนได้เปล่า scatter มาแล้วนะ bet 10 บาท scatter มาแล้วนะจ๊ะ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วย ใครอยากให้ป๊อปคอร์นเล่นเกมอะไรให้ดูคอมเมนต์ได้นะเล่นให้ดูทุกคลิปทุกเกมเลยโอเคปะ โอเคไหลหมวก โอเค336 บาทครับไปกันต่อ หมวกช่อง2โอเค ยังก็พอไหลได้ แม่ นึกว่าแบบจะไม่ให้ซะแล้ววันนี้ หมวกโอ้โหลุ้นให้เป็นหมวก ขอเบส30โอเคมาแล้วนะสำหรับ scatter bet 30ลุ้นไปพร้อมๆกันนะทุกคน <laughs> เป็นเปื่อยๆวันนี้แบบฝนตกแล้วง่วงนอน ง่วงนอนอ่ะ สวย แหม สวยครับ เออ ได้อยู่ได้อยู่ เออ ไหลหมวก ไหลต่อ โอ้โห ดอกเดียวพัน โอเค แตกไปแล้วเรียบร้อย เท่าไหร่ 3,100 นะทุกคน โอเค ทุน 300 เท่านี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่เนาะ เออ เดี๋ยวเราไปกันคลิปหน้าเกมหน้ากันเลยดีกว่า ทุกคนอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะคะ คอมเมนต์ได้นะ นี่ก็ ทุน 300 บาทจบไปแล้วก็กำไรมาประมาณ 4,000 กว่าบาท โอเคปะ เออ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๊อปคอร์นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ